ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารและแนะนำสิ่งใหม่ๆในชีวิตให้กับท่านเกี่ยวกับเรื่องของการรับประทาน
ครับ
อย่างวันนี้ถ้าพูดกันจริงๆเนี่ยตัวผมเลยผมยกมือคนอื่นผมไม่ทราบไอ้สิ่งที่ผมเห็นอยู่นี่เขาเรียกกันว่า Tako Senbei ตัวผมเองไม่เคยเห็นเลยคุณเคยไหม ไม่เคยคุณเคยไหม
ผมเค
ไอ้แบบนี้เนี่ยนะ
ยอันเนี้ยผมเคยเห็นที่เมืองคามามุระ
นั่นไงเห็นไหม
ที่ประเทศญี่ปุ่นตรงใกล้ๆกับพระใหญ่ไดบุสึเคยเห็นแบบนี้
นั่นไง มันไม่น่าเชื่อเลยนี่คุณก็ยกเลยยกไปดูเนี่ยเห็นไหม มันนี่ท่านผู้ชมศิลปะใช่ไหมงานศิลปะชัดๆใช่ป่ะท่านผู้ชมก็บอกว่าเฮ้ยทำไมเอางานศิลปะมาในอาหารการกินอย่างนี้ไม่ใช่ครับของกินครับเป็นของกินจริงๆฮะร้านนี้เขาชื่อว่า
สวยมาก
Teyaki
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 คืออย่างเมนูนี้นะฝรั่งก็จะเรียกกันว่าเป็น octopus rice cracker เป็น Japanese street food
ไอ้ฟู้ดไม่ต้องมาไม่ต้องก็ได้ทุเรศทุเรศทุเรศ
อ๋อ food ไม่ต้อง โอเค
เป็น Japanese street food นะใช่
ครับ
และอันนี้ที่เขาพูดเลยเขาเรียก rice cracker เพราะว่า มันบางนี้เลยเห็นปะ
แต่มันทำยาก
บางมาก
มันบางมากท่านผู้ชมมาดูมันมีแล้วในเมืองไทยและคนทำก็อยู่ตรงนี้
มากเลยนะ
หรอ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสลิตาศิราวันจากร้าน Teyaki ครับ
คุณกิฟต์คุณกิฟต์เชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กิฟสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ กิฟขา Teyaki คือร้านอะไรยังไง
เป็นร้านเซมเบ้ญี่ปุ่นนะคะ เป็นทำขนมแบบทำสดทำมือค่ะ เป็นเซมเบ้ทำมือ
เซมเบ้ต้องทำมือนะ
ใช่ค่ะคือของที่ญี่ปุ่นมันจะมีหลาย
ถึงจะ
ๆ แบบค่ะมันจะมีแบบทำแบบเป็นห่อทิ้งเอาไว้กรอบๆมีแบบเป็นทอดหรือมีหลาย
ใช่ใช่ใช่
ๆ แบบค่ะ แต่กิ๊บไปเห็นที่อันเนี้ยที่ญี่ปุ่น คือกิ๊บเรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นด้วย แล้วก็ชอบเที่ยวชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดเป็นเด็กชอบเที่ยวได้ยังไงล่ะจ๊ะ
ชอบ
เขาหมายถึงว่าท่องเที่ยว
เที่ยวนิดหน่อยค่ะ
ชอบเที่ยว
ท่อง
นิดหน่อย
ชอบเที่ยว
เที่ยว
<laughs> ท่องเที่ยวค่ะ
ชอบท่องเที่ยวก็เลยเห็นโลก
ใช่ค่ะ
นี่
กิ๊บ
ใช่ค่ะ
อยู่ญี่ปุ่นกี่ปี
อยู่มา5 ปีค่ะ
5 ปีไปเรียนอะไร
โอ้
ไปเรียนปริญญาตรีที่นู่นค่ะ เรียนบริหารแล้วก็ทำงานต่อ
เรียนบริหารแต่แทนที่จะได้อะไรบริหารเปล่าเลยไปได้ทำกับ
กลับไปทำอาหาร
นี่
ข้าวมา
อยากรู้ไหมอันนี้มันมายังไงอาต๋อย
ใช่ค่ะ
ฮะ
อันนี้มายังไง
ก็คือไปเที่ยวคามาคุระอย่างที่คุณออฟบอกค่ะ แล้วก็ไปเจออันนี้แล้วคือชอบ อยากให้คนที่บ้านกินด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบตอนแรกอะจองตั๋วไปญี่ปุ่นแล้ว แล้วก็แบบจะพาเขาไปกินกัน แต่ว่าโควิดค่ะ จบก็คือไม่ได้ทำก็เลย
จบ ดำน้ำไปได้กิ๊บดำน้ำไปได้
ดำน้ำไปได้
ไม่ได้
เขาไม่ให้บินไปให้ดำ
ว่ายน้ำไม่แข็งค่ะ <laughs> ซื้อเครื่อง
ทีนี้กิฟตัดสินใจยังไงป่ะไม่เป็นไร ซื้อเครื่องเข้ามาเลย
ซื้อเครื่องมาทำที่บ้าน ก็เลยมาทำพอทำเสร็จแล้วแบบแปลกดีเราน่าจะเปิดเป็นคาเฟ่ในนี้ แล้วเราก็เลยแบบเปิดคาเฟ่นี้ขึ้นมาค่ะ
อยู่ญี่ปุ่น5 ปีแสดงว่าพอจะพูดภาษาญี่ปุ่นได้ใช่ไหม
พูดได้ค่ะพูดได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดร้านที่ชื่อว่า Teyaki
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่พระราม3ซอย19ค่ะ อยู่ตรงกลางซอยค่ะ
พระราม3ซอย
เป็นคาเฟ่สีขาวๆ
ค่ะ
19อยู่
ใช่
สวย
กลางซอย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นคือที่บ้านเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ อยู่ใกล้บ้านมาอีกประมาณ5 นาทีค่ะ
5 นาทีแต่ว่าขี้เกียจห่างบ้าน
ขี้เกียจใช่ค่ะ
เช่ามันแถวนั้นล่ะเอามันใกล้ๆ
<laughs> ใช่ค่ะ จริงค่ะ
แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมไอ้ใกล้ๆที่ว่าคนน่ะมันไปนะท่านผู้ชมคนเห็นความแปลกใหม่เห็นความที่ ตั้งอกตั้งใจอ่ะ
ครับ
ครับ
ไปกันนะครับท่านผู้ชมผมก็ไปครับก็เลยเอางานนี้มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันได้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า
ได้ค่ะ
เมนูนี้เขาชื่อว่า Tako Senbei
ค่ะ
เรามาดูว่าทำอย่างไรเชิญครับ นี่คือที่ร้านของเขานะครับห่างจากบ้าน5 นาทีเองนะครับ เหมือนญี่ปุ่นเลยเห็นไหมแต่ตกแต่งอะไรดีมากเลยน่ารักมาก
ค่ะ พยายามทำให้ mood and tone เป็นแบบญี่ปุ่นนะคะ
นี่ปลาหมึกเริ่มจาก
ค่ะส่วนผสมหลักก็จะเป็นแป้งนะคะจะเป็นแป้งข้าวเหนียวค่ะประมาณ40กรัมนะคะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้า40กรัมค่ะ แป้งสาลีนะคะเพิ่มความกรอบประมาณ20กรัมค่ะ แล้วก็น้ำสต๊อกปลาคัตสึโอะนะคะอันนี้ปรุงรสแล้ว400 ml ค่ะ จากนั้นเราจะคนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราจะพักทิ้งไว้ในตู้เย็นประมาณ1คืนเพื่อให้แป้งซึมน้ำเต็มที่ค่ะ
1 คืนนะครับแช่ไว้1 คืน
หลังจากแช่ไว้1คืนนะคะแป้งก็พร้อมสำหรับเอาไปทำเซมเบ้แล้วค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นวิธีการทำซอสนะคะซอสก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ
เท่าไหร่ครับสัดส่วน
ประมาณน้ำตาลทราย50กรัมซีอิ๊วขาว100กรัมนะคะซอส teyaki 200กรัมค่ะแล้วเราจากนั้นเราจะเติมน้ำสต๊อกเพื่อความเข้มข้นนะคะ
เท่าไหร่ครับ
น้ำสต๊อก50 ml ค่ะ
ครับ
ใส่ปลาคัตสึโอะแห้ง25กรัมค่ะเพื่อความหอมนะคะ
ครับ
จากนั้นเราจะเคี่ยวจนมันเหนียวค่ะ
ครับ
แล้วเราจะกรองตัวปลาคัตสึโอะออกนะคะ
ครับ
พักไว้ให้เย็น น้ำมันหมูเนี่ยจะใช้ทาตัวเครื่องเซมเบ้นะคะ สาเหตุที่ใช้น้ำมันหมูเพราะว่าน้ำมันหมูทนความร้อนได้สูงแล้วก็จะมีกลิ่นหอมเมื่อมันโดนความร้อนค่ะ
ถูกต้องถูกต้องเลยครับ
เราจะใช้ปลาหมึกสายนะคะเอามาทำความสะอาดนะคะล้างน้ำให้เกลือความเค็มของมันออกไปก่อนนะคะ
ท่านผู้ชมดูนะครับเป็นปลาหมึกสายตัวเล็กๆทั้งตัวเลยนะฮะที่วางลงไปในเครื่องนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็พัก
แล้วก็กดพิมพ์นี้ให้แน่นท่านผู้ชมแน่นเลยนะครับประมาณ
3นาทีค่ะ
3 นาทีท่านผู้ชมกับไฟที่แรงประมาณ
165องศาค่ะ
165 องศาเซลเซียสมันออกมาเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชม ดูดิ มันออกมาเป็นนี้แล้วก็เอาน้ำซอสที่เราเตรียมไว้
ใช่ค่ะทาลงไปค่ะเนื่องจากว่าเราล้างปลาหมึกจนปลาหมึกเนี่ยมันจืดลงแล้วค่ะเราก็ต้องเติมรสชาติให้มันด้วยค่ะ
ใช่ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการ
ใช่ค่ะ
Tako Senbei ครับ
โอ้โห เดี๋ยวนะ เป็นตัวเลยเหรอครับ
เป็นตัวค่ะ
เป็นปลาหมึกนี่เป็นปลาหมึกแบบนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมเห็นยังไม่ทราบนะนี่เป็นอย่างนี้ทั้ง
หนูคิดว่า อ่ะนี่ครับปลาหมึก
เนี่ยหมึกสาย
ตัว
คือหนูคิดว่าอันดับแรกที่หนูคิดเนี่ยหนูคิดว่าแบบเนี้ย ก็คือทำเป็นเหมือนฟีดไว้เหมือนเป็นแท่งหนาๆเข้าใจไหมฮะ
ดีก็พูดเลย
แล้วก็ปลาหมึกวางเสร็จปุ๊บก็จะมาหาอะไรเหมือนอาหารสไลด์อะ
หั่ น
ที่ไหนได้เป็นตัวเลยเหรอ
ไม่ใช่ เป็นตัว เพราะฉะนั้นเวลาที่กินเข้าไปจริงๆเนี่ยนี่กินปลาหมึก2ตัวเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะปลาหมึก2 ตัวค่ะ
2 ตัวแบบนี้นะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
ตายแล้ว
สองตัวแบบนี้นะครับกลายไปเป็นไอ้2ตัวแห้งๆแบบนั้นนะครับ
ครับ
นั่นนะฮะและนอกจากนั้นมันไม่ได้มีแต่ปลาหมึกนะที่ร้านเขาทำยังมี
มีสาหร่ายนะคะก็สำหรับ
ใจเย็นๆทีละน้อยสาหร่ายยังไงอ่ะ
<laughs> สาหร่ายค่ะ สาหร่ายก็จะเป็นโนริอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนที่แบบรู้สึกว่าขนมมันไม่ควรมีเนื้อสัตว์ข้างในเขาก็จะสั่งสาหร่ายกัน
นี่ บางคนชอบสาหร่ายก็จะเป็นอย่างนี้และอะไรอีก
ใช่แล้วก็จะเด็กๆก็จะชอบสาหร่ายค่ะก็จะมีกุ้งค่ะ
นี่
กุ้งของเราก็จะเป็นกุ้งพิเศษยังจะใช้กุ้งเสียบโบราณจากจังหวัดพังงาค่ะจะเป็นชาวบ้าน
นี่ซึ่งคืออย่างนี้
เนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ
นี่คืออย่างนี้นี่
มันจะเพิ่มความหอมให้กับตัวเซมเบ้กุ้งค่ะ
ออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ แล้วอะไรอีก
แล้วก็จะมีหมูสามชั้นค่ะหมูสามชั้นอย่างตัวนี้ค่ะ
อันนี้บ้าไปแล้วท่านผู้ชม อันนี้บ้าไปแล้ว
อันนี้
นี่หมูสามชั้นจริง
หมูสามชั้นค่ะ
อันนี้คือหมูใช่ไหม
ๆใช่ใช่
ใช่ค่ะหมูสามชั้นค่ะ
คุณพระ
คุณพระท่านผู้ชมไอ้ที่เป็นหมู นั่นแหละท่านผู้ชมแล้วไปกดด้วยไอ้เครื่องนี้ออกมาเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะหมูสามชั้นก็จะหอมน้ำมันหมูที่มันมีอยู่ในตัวสามชั้นอยู่แล้วค่ะ
ไอ้น้ำที่ทาเนี่ย
ค่ะ
เมื่อกี้เราบอกว่าวิธีทำ
บอกแล้วครับ
บอกค่ะ
บอกเรียบร้อยแล้ว
บอกซอสเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาจะใช้ตัวน้ำสต๊อกเป็นน้ำสต๊อกปลา
ใช่น้ำสต๊อกปลา
เป็นสต๊อกปลาคัตสึโอะครับ
ก็คือไอ้
มันก็จะหอมๆหน่อย
ปลาแห้งที่เขา
ปลา
ปลาแห้งเขาอะ
แห้ง
ทำอาหารญี่ปุ่นกันค่ะ
มันจะหอม
ที่นนท์เขาเรียกอะไรนะเอ้ยฝรั่งเรียกอะไรเบนิโต้ใช่ไหม
ใช่
เบนิ
เบ
ค่ะ
โต้ครับ
นิโต้แต่ว่าถ้าญี่ปุ่นเขาเรียกคาโซะ
ที่นี่ คาซึโอะ
มา
คาโจะ
ผมถามอีกนิด
คี
ใช่ใช่ค่ะ
นึงอย่างพวกสาหร่ายพวกกุ้งนี้เราต้องทาซอสด้วยไหม
ทาซอสหมดเลยค่ะ
ทาเด็ทาหมด
โอ้
ทุกอย่างต้องทาซอสหมด
ใช่ค่ะ
โอเค
นะครับ
นี่ฮะ
นี่ฮะดูตัวอย่างนี่ตัวอย่าง
โอ้เร็วจังเลยอะ
คุณทำไปเลยคุณทำไปเลยผมเอาบ้าง
ทาให้ดูเสร็จปุ๊บเนี่ย
อันนี้ค่ะ
ถ้าสมมติว่าคุณคิดว่าเอ้ยพอหลังจากทาซอสแล้ว แล้วมันบางเกินไป เรามีวิธีฮะคือเอาแผ่นสาหร่ายมาประกบงี้ได้นะฮะ
โอ้ยนั่นไม่ใช่แล้วอันนั้นคุณมั่วแล้วอันนั้นคุณมั่วแล้ว
โอ้คุณกิน หมูสามชั้นสาหร่ายเลยเหรอ
ถ้า เดี๋ยวถามกิ๊บก่อนเอาเป็นเรื่องเป็นราวจะได้มีประโยชน์ไอ้นี่อะไร
ค่ะ อันนี้แปรงค่ะเวลาก็คือช่วงนี้เราเป็นช่วงโควิดนะคะเวลาสั่งกลับบ้านอะไรเงี้ยจะให้แปรงไปด้วย
นี่ ให้แปลงอันนี้มาด้วยฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีซอสเป็นกระปุกเล็กๆเพื่อให้ไปทาที่บ้าน
นี่เวลาทาอย่างนี้นะนี่นะ
ใช่ค่ะทาบางๆที่
นี่นะ แล้วก็ทาบางๆนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหบ้าไปแล้วเนี่ย
เนี่ยเขาก็จะมาเป็นแพ็คนี้นะคุณผู้ชมอันนี้ผมไม่ได้มายุ่งอะไรกับเขานะครับแค่เอามาให้ดูว่าเวลานั้นมันจะเป็นอย่างเงี้ยเขาจะแพ็คกันอย่างเงี้ยแล้วก็มีอย่างงี้ไปให้ด้วย
ก็จะมีแบบ
เอาละ
อย่างเงี้ยค่ะต้องทานวันต่อวันแต่ถ้าเป็นกล่องแบบนั้นก็จะเก็บได้5วันค่ะ
อ๋อ
ไอ้กล่องนั้นมีกี่แผ่นอะ
กล่องนี้มีประมาณ6แผ่นถึง8 แผ่นค่ะ
เหรอ
ผมอยากกลับไปญี่ปุ่นจังเลยอะ
โอ้โห นี่ วิตายแล้วยังไม่ได้ถอด
อันนี้ทาให้นะคะ
กรอบ หอม
อะไรเนี่ย บ้าไปแล้ว
เป็นยังไงคุณไตรภพรสชาติ
เป็นยังไงคะ แล้วก็ทานกับเครื่องดื่มอันนี้เป็นบ๊วยพีชโซดาค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชม
ก็จะสดชื่น
นี่มันเหมือนฝันผมตอนผมเป็นเด็กๆเลยคือผมบอกตรงๆผมเป็นคนเกลียดการทานอาหารมาก ฟังนะท่านผู้ชมอาจจะบอกเฮ้ย มั่วแล้วไม่ตรงกับอาชีพที่ทำ ผมไม่ชอบทานอาหารผมว่าเวลาทานอาหารเป็นเวลาที่เสียที่สุด และอยู่ดีๆถ้าเกิดผมได้ทานอาหารปลาหมึก2ตัวแบบนี้ใหญ่ๆอย่างเนี้ย แล้วเหลือในพื้นที่แค่นี้ แล้วผมจะทานอาหารแบบนี้ผมจะใช้เวลาน้อยมากสำหรับผมผมจะชอบมาก
ใช่
นี่คือการรีดน้ำออกจากวัตถุดิบทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ทั้งหมด
ที่มีไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเอากระบวนการคือเอาน้ำออกให้หมดเหลือแต่เนื้อของมัน
ใช่ค่ะ
ไอ้นี่แผ่นหนึ่งนี่ขายเป็นแผ่นบ่อย่างเงี้ย
ขายเป็นแผ่นอันอย่าง
ไอ้นี่แผ่นเท่าไหร่เนี่ยแผ่นเนี้ย
อันนี้แผ่น180ค่ะแต่ถ้าปลาหมึกตัว
เท่าไหร่นะ
180ค่ะ
ปลาไอ้นี่2 ตัวปลาหมึก2ตัว
ปลาหมึกสองตัว อ่ะครับ
แล้วลงมาเหลือแค่นี้บางแค่นี้
คนละตัวคนละตัวคนละตัวหนูอยาก
ใช่
คนละตัวคนละตัวปลาดิบปลาหมึกคนละตัวโอเคคนละตัว
ลองชิม
<laughs> อันเนี้ยค่ะ
ท่านผู้ชมบ้าไปแล้วอ่ะ
อันนี้100 บาทค่ะอันนี้
นี่เท่าไหร่นะ
100 ค่ะตัวเดียว
ตัวเดียว
100อ๋อ100นี่แบบตัวเดียวเนี่ยเปิด
ใช่ค่ะ
แบบนี้เปิดนี่100บ้าไปแล้ว
ดูดีแล้วดูเขาคิดนะอาแพ็กเกจ
เด็ดไหมเล่า
จิ้งที่จับอะไรเงี้ย
เอ้า
ดีมากเลยอ่ะโหคุณกิ๊ฟ
คุณผู้ชมต้องบอกก่อนว่า อันเนี้ยเป็นครั้งแรกหนูไปญี่ปุ่นหลายครั้ง
ไม่เคยเจอ
แต่หนูไม่เคยกินต้องพูดตรงๆแต่อันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่หนูกินแล้วรู้สึกว่า Amazing
อืม
ถามว่าอร่อยไหม อร่อย
อร่อยอร่อย
นะครับอร่อย
อืม
ร้าน Teyaki นะครับเก็บเมนูนี้นะฮะเรียกว่าอาหารญี่ปุ่นแล้วกัน
ครับ
ทาโกยากิเซนอะไรนะ
เซนเบ้
Tako Senbei ค่ะ
ทาโกเซนเบ้นะครับรับไปเลยครับจากใจของอาธรรมบอยเมนูนี้ให้10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
ทาโกะ
โอ้โห ต้องนี้ นี่คือเจ้าเดียวที่เรารู้จักเลยนะในไทยอ่ะ
โอ้อร่อย
ผมคิดว่าเอาไปให้ใครนะไม่มีคำว่าอาย
จริง
ไม่มีคำว่าอายท่านผู้ชมแล้วมันเท่
สวยมาก
และราคาแค่นี้ด้วยไม่ต้องไปซื้อของเป็นพันเป็นหมื่นเป็นอะไรนะซื้อของเป็น100
ใช่
บาทแต่ให้คนแล้วคนก็ถามว่าเออดีจังเลยเธอเอามาจากไหนอะเธอ วันนี้ขอบคุณคุณสนิตา
โอ้ ดีใจด้วยกิฟ
ขอบคุณร้าน Teyaki พระราม3ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการโดยตลอด
ขอบคุณค่ะ
มันแตกต่างไหมล่ะ
ครับ
มันเป็นอะไรที่โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะตัวเอง มันเปลี่ยนแล้วจริงๆลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ อร่อยแถวนี้วันนี้เราจะไปกันที่
พหลโย
พหลโยธิ
พหลโยธิน
ธินมันเป็นฟอง
นเขาพิถีพิถันนะเขามีวิธีของเขานะเขาบอกว่าของเขาต้องอร่อย
คือ มันสวยจนไม่อยากกินอ่ะ
โอ้ยตายตายไม่ตายวันนี้จะไปตายวันไหนครับเนี่ย
โอ้ยอย่าพึ่งเลยครับผม
มีปูนิ่มซอสมะขามครับ ปูนิ่มดีๆเนี่ยนะมันสดมันมีความสุขมากๆ
ปูที่เขาทอดมาเนี่ยลองชิมเปล่าๆก่อนนะรสชาติหนึ่งแต่พอจิ้มซอสมะขามแล้วเป็นอีกรสชาติหนึ่ง
พอกินคู่กับหมี่เนาะอร่อยอร่อย
เมื่อก่อนคนไทยไม่ทานนะครับ เดี๋ยวนี้เห็นอย่างนี้ดอกทานหมดแล้วครับ